FarisFun Channel
วันนี้วันเกิดใครครับ
น้องฟาวี
ฮะวันเกิดน้องฟาริสเหรอ ไม่รู้เลยอ่ะ ลืมแล้วเนี่ย
The Fat
วันเกิด The Flash เหรอ
เค้ก The Fat
ฮะ ใครซื้อเค้ก The Flash แม่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ใช่ แม่ซื้อ
แม่ซื้อเหรอ
ใช่
จริงเหรอ แม่ไม่ได้ซื้อเลย ไปตามหาพ่อสิ พ่อเล่นซ่อนแอบอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไหนดูซิพ่อหายไปไหนเนี่ย
นี่
ว้าว เอ้ย วันเกิดใครเนี่ย
เปิดน้องไฟ
กี่ขวบครับกี่ขวบ
ว้าว
กี่ขวบแล้วฟาริส
จับยัง
กี่ขวบครับ
5 ขวบ
5 ขวบแล้วเหรอ
5 ขวบนี่มีเลข 5ด้วยไหมเนี่ย มีเลข5ด้วย
ว้าว อุ้ยนี่มันเค้กอะไรอะครับเนี่ย
ขอชิมมันหนึ่งได้ไหม
เค้ก The Flash หรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยชิม
ว้าว
ใส่ถ้วย
สวยจังเลย
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ย
Happy birthday
นี่ไปติดเรา
เปิด
อุ้ย
โอ้ที่
อุ้ย เร็วเก่งจังเลย
อุ้ย เก่ง เย้
อุ้ย
อุ้ย
หนึ่งสองสาม อุ้ย
อุ้ย ว้าว อุ้ยเพียบเลยครับ กระจายเลย ว้า
มีเงินมีทองเต็มบ้านเลย
ว
น้องฟาริสเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด มีสมองที่เก่งเรียนเก่ง สอบได้ที่หนึ่งทุกปีเลย ไหนหอมก่อน
แม่ด้วยแม่ด้วย
ว้าวป้าดวงซื้อของให้ด้วย
วันเกิดค่ะ
อุ้ยสวยจังเลยสวยอุ้ย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้สุขภาพ
อุ้ยประดวง
ขอให้น้
แข็งแรงนะเรียนหนังสือเก่งๆเป็นคน
อุ้ยสวยซูเปอร์แมนด้วย
องวาริสสุขภาพแข็งแรงเฉลียว
ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
นี่ อ้าวไหนของพ่อของพ่อ
อ่ะนี่ของขวัญพ่อกับแม่เร็วพ่อกับแม่ฟาริสนี่
เอาผมมาขึ้น
อุ้ย ของพ่อกับแม่
ขอให้น้องฟาริสเป็นเด็กดีขยันเรียนเรียนหนังสือเก่งๆนะเป็นที่รักของทุกคนนะครับ
อุ้ยตุ๊บพุงพ่อด้วยครับ
โอเค ใส่นอนสบายแล้วทางนี้โอ้ย
ว้าวเย้
5 ขวบอืม
น่ากลัว
ขอให้น้องฟาริสสุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
ฉลาด เรียนหนังสือเก่งๆ เชื่อฟังพ่อแม่
ไม่ดื้อไม่ซน
ตั้งใจเรียน
ไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ดื้อไม่ซนด้วย
เขียนหนังสือเก่งๆเยอะๆ
เห็นไหม
ใช่ครับเป็นเด็กดีของแม่ตลอดไป
เป็นที่รัก ของครูบาอาจารย์
เป็นที่รักของ teacher ใช่ไหม
teacher
ครับ
แม่มากิน
เย้
ได้สอบที่หนึ่งนะ
ตอนนี้นะคะ น้องฟาริสก็จะมาตัดเค้ก The Flash ของเรานะ ว้าว มีดาวด้วยใช่ไหมครับ นี่อยู่ข้างหลัง The Flash
ไม่อยากกินว่ะ
แล้วก็มีเทียน5 ขวบของน้องฟาริสนี่ไงครับ เค้กฟาริส The Flash ว้าว เป็น The Flash แล้วครับเนี่ย ใส่ชุดสีแดงด้วยพ่อวันนี้
วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ
โอ้กินได้ไหมเนี่ย
5 ขวบ
น้องฟาริสอันนี้มีใครบ้างครับอันนี้
อ้าวพอดีเลยพ่อตัดพอดีเลยนี่ไง
มีย่าป้าดวงแม่แล้วก็น้องฟาริสอันนู้นพ่อคนเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
<laughs> พ่อ เอาใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่ให้เหรอ
ไม่ใช่เหรอเอ้า
ไม่ใช่
โอ
ต้องแบ่งนะ
้ โอ้พอรู้ว่าพ่อพอดีแล้วนะหั่นพอดีเลยนะน่ะ
หันพอดีแล้วเนี่ยพ่อดู